สำนักข่าวอินดิเพนเดนต์รายงานอ้างสื่ออินเดียระบุทางการยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นบุคลากรทางการแพทย์3คนหลังก่อนหน้านี้พบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อแล้ว2คนผู้ติดเชื้อปฏิบัติงานอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ โดยพบว่าผู้ป่วย2คนแรกยังคงรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต พยาบาลชายมีอาการดีขึ้นแต่ว่าพยาบาลหญิงยังอยู่ในขั้นวิกฤตขณะที่ทางการสั่งให้กลุ่มเสี่ยงเกือบ100คนกักตัวอยู่ที่บ้าน องค์การอนามัยโลกจัดให้ไวรัสนิปาห์เป็นเชื้อก่อโรคอันตรายอันดับต้นๆเพราะว่าเสี่ยงต่อการระบาดใหญ่เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันหรือวิธีการรักษาให้หายขาด ผู้เชี่ยวชาญอินเดียเตือนว่าไวรัสชนิดนี้เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนโดยมีค้างคาวบางสายพันธุ์เป็นพาหะ การติดเชื้อในคนมักเกิดจากการสัมผัสหรือบริโภคผลไม้ที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งของค้างคาวโดยบังเอิญโดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรกรรม ไวรัสนิปาห์เคยฆ่าชีวิตผู้คนหลายสิบคนในรัฐเกรละมาแล้วนับตั้งแต่ปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2018 นะคะซึ่งปัจจุบันอินเดียยังพบการระบาดของไวรัสชนิดนี้ทุกปี นายอนันต์จงแก้ววัฒนานักวิจัยด้านไวรัสวิทยาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าต้นตอการแพร่ระบาดครั้งนี้สันนิษฐานว่าเกิดจากผู้ป่วยรายหนึ่งมีอาการระบบทางเดินหายใจรุนแรงและเสียชีวิตลงก่อนที่จะมีการตรวจวินิจฉัยโรคอย่างละเอียด โดยพยาบาลทั้งสองคนที่ดูแลผู้ป่วยได้รับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวค่ะ